สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งนะคะกับพี่กรณ์ในช่วงใช้ไลฟ์ใช้ไลฟ์สไตล์พี่กรณ์ ก็มาต่อเนื่องกันจากคลิปที่แล้วเลยนะคะ ที่เราทำสร้อยแฮนด์เมดกันไปที่เป็นโทนสีเทาเข้มเทาอ่อน แล้วก็สีน้ำตาลของหิน แล้วก็เทาอมเขียวของหิน ลาบิโดไลท์ที่ mix and match กันออกมาได้หรูหราหมาเห่ามากจากคลิปที่แล้วนะคะ แล้วสร้อยยาวเส้นนี้ที่เราทำไปแล้วเนี่ยเราจะเอามา mix and match กับการแต่งตัวยังไงเผื่อว่าใครเนี่ยทำแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปใส่แบบไหนยังไงให้ดูดี หรือว่าทำแล้วจะไปขายเนี่ยจะไปนำเสนอหรือ present ลูกค้ายังไงดีพี่กรณ์ก็มีไอเดียนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เห็นไหมคะว่าโทนสีเนี่ยมันมีความสำคัญ เพราะว่าถ้าเราออกแบบเป็นแล้ว เราจัดวางเครื่องประดับ composition ต่างๆดีแล้ว เราทำงานแฮนด์เมดเป็นแล้ว แต่เรายังเซตสีหรือว่าออกแบบโทนสีได้ดีอีกด้วยเนี่ย มันจะทำให้ผลงานของเราเนี่ยมีเสน่ห์มากขึ้น น่ามองมากขึ้น แล้วมีโอกาสที่จะขายได้มากขึ้นด้วยนะคะ เพราะสีมีพลังไงคะ Monochromatic style คืออะไร Monochromatic style ก็คือการแต่งตัวที่เป็นโทนสีเดียวกันนะคะ อย่างถ้าเป็นสีดำก็เป็นดำตั้งแต่เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าแล้วก็เครื่องประดับ ถ้าเป็นน้ำเงินก็จะเป็นเฉดน้ำเงินทั้งหมดเลย นี่แหละค่ะที่เขาเรียกกันว่า Monochromatic style พี่กรณ์มีตัวอย่างให้ดูไปดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Monochromatic style ทำให้เราเกิดไอเดียอยากจะลุกขึ้นมาแต่งตัวในสไตล์นี้กันบ้างไหมคะพี่กรณ์ว่าไม่ค่อยมีใครนะคะที่จะแต่งตัวสไตล์นี้ ซึ่งพี่กรณ์ก็มองว่าสไตล์นี้มันก็ทำให้เราดูเก๋ๆเท่ๆแนวๆไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะว่าสีเนี่ยมันมีบทบาทกับสายตากับความคิดแล้วก็ความรู้สึกของคนเป็นอย่างมาก ฉะนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยถ้าเรารู้จักที่จะเล่นกับสีให้เป็นนะคะพี่กรณ์บอกเลยว่าเราชนะคนอื่นไปหนึ่งก้าวแล้วนะคะ ถ้าเราออกแบบเป็นทำสร้อยเป็นแล้ว แต่เรายังคิดโทนสีได้ดีอีกเนี่ยพี่กรณ์บอกเลยว่าเราก็จะเป็นหนึ่งคนที่เขามองเห็นหรือลูกค้ามองเห็นเชื่อพี่กรณ์ค่ะ หากว่าใครเนี่ยมีข้อสงสัยมีคำถามอะไรหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรพี่กรณ์เนี่ยเข้ามาเม้นใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือใครอยากให้พี่กรณ์ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนี่ยเข้ามาเม้นใต้คลิปนี้เลยค่ะพี่กรณ์ยินดีที่จะตอบคำถามของทุกคนแล้วก็แชร์ไอเดียไปกับทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้นะคะพี่กรณ์ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่กรณ์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ